มาดูกันต่อที่การมอบรางวัลบ้าง ซึ่งล่าสุดคุณสาระ ล่ำซำเนี่ยก็ไปรับรางวัลอีกแล้วนะครับ เป็นรางวัลเกียรติยศ TOP CEO Thailand 2023 แล้วก็เป็นการรับต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 3 ติดต่อกันด้วยครับ คุณสาระ ล่ำซำนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนครับ ได้รับรางวัลเกียรติยศ TOP CEO Thailand 2023 สุดยอดผู้นำองค์กรประจำปี 2566 นะครับ ต่อเนื่องเป็นปีที่ 3 แล้วจากงาน 2023 Asia CEO Award Ceremony Thailand ครับ สะท้อนถึงประสิทธิภาพของผู้นำองค์กรที่มีคุณสมบัติโดดเด่น ในการบริหารงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีความมุ่งมั่นการพัฒนานวัตกรรมต่อเนื่อง โดยมีวิสัยทัศน์กว้างขวางในการนำองค์กรสู่ความสำเร็จ รวมถึงการพัฒนาศักยภาพของบุคลากร เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งแก่ธุรกิจ ให้สามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับ และพัฒนาให้มีการบริหารที่ยึดลูกค้าเป็นศูนย์กลาง ส่งผลให้บริษัทมีอัตราการเติบโตอย่างต่อเนื่อง และมีความยั่งยืนที่แท้จริงนะครับ รางวัลส่วนตัวนี้เยอะมากนะครับคุณสาระนะฮะ
ใช่ค่ะ เป็นบุคคลดีเด่นเลยนะคะ แล้วก็มีความเป็นเลิศในหลาย ๆ ด้านแหละค่ะ